สาธุการพระนามพระองค์พระองค์เจ้าข้าโลกขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่เราได้เข้ามาสามัคคีธรรมร่วมกันพระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับกำลังเรี่ยวแรงสำหรับการพักผ่อนในค่ำคืนที่ผ่านมา และในยามเช้าเราระลึกถึงพระองค์พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเป็นจอมเจ้านายพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้สำแดงความรักมั่นคงให้กับประชากรของพระองค์วันนี้เราเข้ามาแสวงหาและมีความยินดีที่เราได้เข้ามาในการที่จะอ่านและฟังพระวจนะคำของพระองค์ร่วมกัน เราเชื่อว่าพระวจนะคำทุกตอนของพระองค์นั้นเป็นประโยชน์ในการสอนในการตักเตือนว่ากล่าวในการอบรมเราทั้งหลายให้จำเริญในทางของพระองค์ ขอพระคำของพระองค์ที่จะสะท้อนให้เราได้เห็นถึงท่าทีภายในใจหรือสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง ที่เราจะเห็นแล้วไม่เพียงแค่เห็นแล้วจากไปแต่เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขพระองค์เจ้าข้าเพราะพระคำของพระองค์นั้นคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุถึงจิตวิญญาณของเราเราจึงมีความยินดีที่ให้พระองค์เข้ามาตัดแต่งและตกแต่งชีวิตของเราเพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะเป็นดังต้นไม้ที่ถูกตกแต่งและได้เกิดผลและสวยงามเราจึงขอบพระคุณพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะเจิมเราทั้งหลายสอนเราและตรัสกับเราในเช้าวันนี้ให้เราได้เข้าใจหลักการความจริงของพระองค์เราอธิษฐานขอมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระธรรมปฐมกาลบทที่24ข้อ28ถึง67นะครับ <coughs> แล้วหญิงสาวนั้นก็วิ่งไปบอกคนในครอบครัวของมารดาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เรเบคามีพี่ชายคนหนึ่งชื่อลาบัน ลาบันวิ่งไปหาชายนั้นที่น้ำพุ เมื่อท่านเห็นแหวนและกำไลที่ข้อมือน้องสาวและเมื่อท่านได้ยินคำของเรเบคาน้องสาวว่าชายนั้นพูดกับฉันอย่างนี้ท่านก็ไปหาชายนั้นและพบเขากำลังยืนอยู่กับอูฐที่น้ำพุ ท่านกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้รับพระพรของพระเจ้าเชิญเข้ามาเถิด ท่านยืนอยู่ข้างนอกทำไมเพราะข้าพเจ้าเตรียมบ้านและเตรียมที่สำหรับอูฐแล้วชายนั้นจึงเข้าไปในบ้านลาบันก็แก้อูฐให้ฟางและอาหารสำหรับอูฐ ให้น้ำล้างเท้าเขาและคนที่มากับเขา แล้วลาบันจัดอาหารมาเลี้ยงเขาแต่เขาว่า ข้าพเจ้าจะไม่รับประทานอาหารจนกว่าข้าพเจ้าจะพูดถึงธุระที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายมานั้นให้ท่านฟังเสียก่อน ลาบันจึงว่าเชิญพูดเถิด เขาจึงพูดว่า
อ๋อมันเป็นเสียงคล้ายๆ
ข้าพเจ้าเป็นคนใช้ของอับราฮัมพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่นายข้าพเจ้าอย่างมากมายท่านก็เจริญ พระองค์ทรงประทานฝูงแพะแกะและฝูงโคเงินและทองคนใช้ชายหญิงอูฐและลาซาราภรรยานายข้าพเจ้าได้บุตรชายคนหนึ่งให้แก่นายเมื่อนางแก่แล้วและนายก็ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้บุตร ข้าพเจ้านายให้ข้าพเจ้าปฏิญาณว่าเจ้าอย่าหาภรรยาให้แก่บุตรชายของเราจากบุตรหญิงของคนคานาอันซึ่งเราอาศัยอยู่ในดินแดนของเขานี้แต่เจ้าจงไปยังบ้านบิดาของเราและไปยังหมู่ญาติของเราและหาภรรยาคนหนึ่งให้แก่บุตรชายของเรา ข้าพเจ้าพูดกับนายว่าหญิงนั้นอาจจะไม่ยอมมากับข้าพเจ้าแต่ท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า พระเจ้าผู้ซึ่งเราดำเนินอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์จะทรงส่งทูตของพระองค์ไปกับเจ้าและให้ทางของเจ้าบังเกิดผลเจ้าจงหาภรรยาคนหนึ่งให้บุตรชายของเราจากหมู่ญาติของเราและจากบ้านบิดาของเราแล้วเจ้าจะพ้นจากคำสาบานของเราเมื่อเจ้ากลับมาเมื่อเจ้ามาถึงหมู่ญาติของเราแล้วถ้าเขาไม่ยอมให้หญิงนั้นเจ้าก็พ้นจากคำสาบานของเรา วันนี้ข้าพเจ้ามาถึงบ่อน้ำแล้วทูลว่าข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอับราฮัมนายของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดให้ทางที่ข้าพระองค์ไปนั้นเกิดผลเวลานี้ข้าพระองค์กำลังยืนอยู่ที่น้ำพุขอให้หญิงสาวที่ออกมาตักน้ำผู้ซึ่งข้าพระองค์จะพูดด้วยว่าขอน้ำให้ฉันดื่มจากเหยือกของเธอสักหน่อยและผู้ซึ่งจะตอบข้าพระองค์ว่าเชิญดื่มเถิดและดิฉันจะตักน้ำให้อูฐของท่านด้วย เป็นหญิงที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ให้เป็นภรรยาบุตรชายของนายข้าพระองค์ ก่อนที่ข้าพเจ้าจะพูดในใจจบ ก็พอดีเรเบคาแบกเหยือกของเธอเดินออกมาเธอลงไปตักน้ำที่น้ำพุ ข้าพเจ้าพูดกับเธอว่าขอน้ำฉันดื่มหน่อยเธอก็รีบลดเหยือกของเธอจากบ่าของเธอและว่าเชิญดื่มเถิดแล้วดิฉันจะให้น้ำแก่อูฐของท่านด้วยข้าพเจ้าจึงดื่มเธอก็ตักน้ำให้อูฐกินด้วยแล้วข้าพเจ้าถามเธอว่าเธอเป็นบุตรหญิงของใครเธอตอบว่าเป็นบุตรหญิงของเบทูเอลบุตรชายของนาโฮ และนางมิลคา ข้าพเจ้าจึงใส่แหวนที่จมูกของเธอและสวมกำไลที่ข้อมือเธอแล้วข้าพเจ้าก็กราบ ลงนมัสการพระเจ้าและถวายสาธุการแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอับราฮัมนายข้าพเจ้าผู้ทรงนำข้าพเจ้ามาตามทางที่ถูกเพื่อหาบุตรหญิงของญาตินายให้บุตรชายบัดนี้ถ้าท่านยอมแสดงความภักดีและจริงใจต่อนายข้าพเจ้าแล้วขอกรุณาบอกข้าพเจ้าถ้ามิฉะนั้นก็ขอบอกข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะหันไปทางขวาหรือทางซ้ายลาบันและเบทูเอลจึงตอบว่าสิ่งนี้มาจากพระเจ้าเราจะพูดดีหรือร้ายกับท่านก็ไม่ได้ ดูเถิดเรเบคาก็อยู่ต่อหน้าท่าน พาเธอไปเถิดและให้เธอเป็นภรรยาบุตรชายนายของท่านดังที่พระเจ้าตรัสแล้วเมื่อคนใช้ของอับราฮัมได้ยินถ้อยคำของท่านก็กราบลงถึงดินต่อพระพักตร์พระเจ้าแล้วก็นำเครื่องอาภรณ์ซึ่งทำด้วยเงินด้วยทองออกมาพร้อมกับเสื้อผ้ามอบให้แก่เรเบคาเขายังมอบของอันมีค่าให้แก่พี่ชายและมารดาของเธอด้วยแล้วเขากับคนที่มากับเขาก็รับประทานและดื่มและค้างคืนที่นั่นเมื่อพวกเขาลุกขึ้นในเวลาเช้าคนใช้นั้นก็กล่าวว่าขอให้ข้าพเจ้ากลับไปหานายข้าพเจ้าเถิดพี่ชายและมารดาของเธอว่าขอให้หญิงสาวอยู่กับเราสักหน่อยก่อนอย่างน้อยสัก10 วันเธอแล้วเธอจะไปก็ได้แต่เขาพูดกับ เขาทั้งสองว่าอย่าหน่วงข้าพเจ้าไว้เลยเพราะพระเจ้าทรงให้ทางของข้าพเจ้าเกิดผลแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าออกเดินทางเพื่อข้าพเจ้าจะได้กลับไปหานายข้าพเจ้า เขาทั้งสองก็ว่าเราจะเรียกหญิงสาวมาถามดูเขาทั้งสองก็เรียกเรเบคามาหาและพูดกับเธอว่าเจ้าจะไปกับชายคนนี้หรือไม่เธอตอบว่าฉันจะไปเขาจึงส่งเรเบคาน้องสาวกับพี่เลี้ยงของเธอไปพร้อมกับคนใช้ของอับราฮัมและคนของท่าน พวกเขาอวยพรเรเบคาและกล่าวแก่เธอว่า น้องเอ๋ยขอให้เจ้าเป็นมารดาของคนนับแสนนับล้าน และขอให้เชื้อสายของเจ้าได้ประตูเมืองของคนที่เกลียดชังเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ แล้วเรเบคาและเหล่าสาวใช้ของเธอก็ขึ้นอูฐไปกับชายนั้นคนใช้ก็พาเรเบคาไป ฝ่ายอิสอัคมาจากเบเออลาไฮรอยไปอาศัยอยู่ที่เนเกบ เวลาเย็นอิสอัคออกไปที่ทุ่งนาเพื่อจะสงบอารมณ์เงยหน้าขึ้นมองไปเห็นมีอูฐเดินมาเรเบคา เงยหน้าขึ้นเมื่อแลเห็นอิสอัคเธอก็ลงจากอูฐและพูดกับคนใช้นั้นว่าชายคนโน้นที่กำลังเดินผ่านทุ่งนามาหาเรานั้นคือใคร คนใช้นั้นตอบว่านายข้าพเจ้าเอง เธอจึงหยิบผ้าคลุมหน้ามาคลุมคนใช้บอกให้อิสอัคทราบทุกอย่างที่เขาได้กระทำไป อิสอัคก็พาเธอเข้ามาในเต็นท์ของซารามารดาของท่านและรับเรเบคาไว้เธอก็เป็นภรรยาของท่านและท่านก็รัก เธอ อิสอัคก็ได้รับความเล้าโลมภายหลังที่มารดาของท่านสิ้นชีวิตแล้ว เอเมน นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้นะก็ ต่อเนื่องกับครั้งที่แล้วนะซึ่ง จริงๆไม่ต้องเกริ่นก็พอจะได้อยู่เพราะว่า คนใช้ของอับราฮัมก็เล่าให้ฟังหมดแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะเรื่องอับราฮัมก็ไม่ใช่สิคนใช้ของอับราฮัมก็บอก นะว่าที่เขามาที่นี่เนี่ยเพราะว่า มา ตามคำสั่งนายของเขาคืออับราฮัมนะให้มาหาภรรยาให้ ลูกชายคืออิสอัคนะครับแล้วก็อย่างที่เราได้อ่านกันไปครั้งก่อนว่า คนใช้ของอับราฮัมเนี่ยเมื่อมาถึงเนี่ย เขาก็เลือกที่จะอธิษฐานก่อนเป็นสิ่งแรกนะแล้วก็พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานแล้วก็นำเขาจนกระทั่งเขาพบและเขาทราบว่าเรเบคานี่แหละคือผู้หญิงที่พระเจ้าได้เลือกได้กำหนดเอาไว้นะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นนะ เขาก็ได้มอบ ทองกับกำไลใช่ไหมให้กับเรเบคาแล้วก็ให้ เรเบคาพาไปที่บ้านนะแล้วเหตุการณ์ที่เราอ่านในวันนี้เรเบคาก็ได้มา คุยกับมาบอกกับคนที่บ้านนะมาบอกกับลาบันซึ่งเป็นพี่ชายนะลาบันก็ไปแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับแล้วเราก็เห็นว่า คนใช้ของอับราฮัมก็บอกเล่าเหตุการณ์นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะก็เหมือนเวลาเราบางทีเราคล้ายๆกับการเป็นพยานนั่นเองนะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาอธิษฐานยังไงแล้วพระเจ้าตอบยังไงนะแล้วเขาก็สุดท้าย ก็ถามนะว่าตกลงว่าเขาจะให้ เรเบคายอมไปด้วยไหมนะเพราะว่าถ้าตามที่เขาคุยเอาไว้กับอับราฮัมก็คือถ้าเขาไม่ยอมไปเนี่ยคนใช้ก็พ้นจากคำสาบานอยู่ดีนะฮะ นะแต่ว่า นิดหนึ่งนะ นกมีประเด็นอยู่ว่า นอกจากการอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราเรียนรู้กันนะหลายคนแบ่งปันกันมา ว่าเวลาเราจะทำอะไร นอกจากการที่อธิษฐานให้พระเจ้าทรงนำเนี่ย เราเห็นลักษณะอย่างหนึ่งของคนใช้ของอับราฮัมนะคือเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขา จะทำนะคือหน้าที่ กับหรือว่าความมุ่งหมายความประสงค์หรือว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยคือในการมาหาภรรยา ให้กับอิสอัคแล้วก็พากลับไปนะเราเห็นว่าเขาให้ความสำคัญโดยที่ไม่ได้เหมือนกับว่าเวลาเหมือนเวลาเราทำอะไรอ่ะเวลาเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วเราก็ ทำมันอย่างจริงจังเราไม่ผัดผ่อนมันออกไปนะฮะ เราไม่ผัดผ่อนมันออกไปนะครับสิ่งที่เราเห็นเช่นพอมาถึงเนี่ยลาบันบอกว่ามากินข้าวกันก่อนนะ คนใช้ของอับราฮัมบอกว่าเดี๋ยวขอพูดขอคุยธุระก่อนเอาเรื่องสำคัญให้จบก่อนนะคุยธุระกันให้เสร็จก่อนนะมาแจ้งมาหลังจากคุยกันเรียบร้อยตอบตกลงเรียบร้อยนะเขาบอกว่า เดี๋ยวอยู่ที่นี่ต่อสัก10 วันสินะแล้วเดี๋ยวค่อยไปนะคนใช้ของอับราฮัมก็บอกว่าอย่าเลยนะคืออย่าหน่วงเราไว้เลยนะให้เราได้กลับไปเราเห็นว่า คือคนใช้ของอับราฮัมเห็นว่า หน้าที่หรือว่าสิ่งที่เขาจะมาทำเนี่ยมันเป็นคือมันเหมือนเป็น priority เป็นสิ่งที่มีความสำคัญแล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าผัดผ่อนเยื่นย้าไปนะลองนึกภาพ คือบางทีถ้าเหมือนเราอ่ะบางทีเวลาเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างนะตอนที่มันยังไม่สำเร็จเนี่ยบางทีมันก็มีภาพว่าเราก็ตั้งใจแล้วก็หาจนได้ใช่ไหม แต่สมมุติว่า ถ้านับดูตอนนี้เจอแล้วนี่งาน นานก็เหมือนเกือบจะเรียกว่าสำเร็จแล้วล่ะเพราะว่าหาภรรยาให้ได้แล้วเหลือแค่ว่าเดี๋ยวแค่เดินทางกลับไปเพราะฉะนั้นใน ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยมันอาจจะอยู่ในสภาพที่ถ้าเป็นนกนะนกคือรู้สึกว่าเฮ้ยเรางานเราก็เสร็จแล้วเนี่ยเหมือนจะเสร็จแล้วแหละหาเจอแล้วเขาตอบตกลงแล้วเหลือแค่พากลับไปนะในระหว่างเนี้ยก็มีความเป็นไปได้ที่เราก็แบบเราก็ เรื่อยๆเฉยๆแล้วก็ทำแบบ พักผ่อนนึกภาพว่าเรา จากเมืองมาเราไปอยู่ต่างเมืองอ่ะเราก็อาจจะแบบ อยู่พักผ่อนก่อนนะเราอยู่ท่องเที่ยวในเมืองนี้ก่อนสัก10 วันดูว่า บ้านเมืองนี้เป็นยังไงนะอะไรเงี้ยอยู่กินอาหารอยู่ที่นั่นก่อนก็ดีนะเพราะว่าเดินทางกลับนี่ก็การเดินทางก็เหน็ดเหนื่อยนะเพราะว่าการเดินทางสมัยก่อนก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเดี๋ยวนี้นะสมัยนี้เราเดินทางเรายังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยเวลาที่เราเดินทางไกลใช่ไหมฮะแต่สมัยก่อนนั้นเขา ขี่อูฐขี่ลากันไปนะเดินทางกันอยู่ในทะเลทรายนะแน่นอนว่าเป็น ยิ่งเป็นระยะทางไกลๆต่างเมืองเนี่ยมันใช้เวลาแล้วมันเป็นความเหน็ดเหนื่อยแน่นอนนะแต่เราเห็นคนใช้ของอับราฮัมไม่มี ความคิดว่าเอ้ยเราจะหยุดพักผ่อนนะเราจะหยุดให้เรา หายเหนื่อยเราจะหยุด หย่อนใจสัก10 วันจริงๆดูเป็นเรื่องดีนะแต่เขาไม่มีตรงนั้นนะ เขามีความคิดว่าไอ้งานแล้วทำแล้วก็ทำให้มันเสร็จให้มันจบนะไม่ได้แบบเยินช้าหรือว่าผัดผ่อนไปนะเราก็เห็นว่าอาจจะเป็นลักษณะอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เขาได้เป็นคนที่อับราฮัมไว้วางใจนะนี่เราเป็นลักษณะหนึ่งที่ ทำให้เห็นว่าเอ้ยอับราฮัมไว้วางใจคนใช้คนนี้ได้เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยก็น่าจะเห็นลักษณะของเขามาก่อนว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็ทำจนสำเร็จทำจนเสร็จเขาไม่ทำไว้ครึ่งๆกลางๆเขาไม่ทำแล้วทิ้งรอให้ใครมาเก็บต่อให้เสร็จนะเขาทำแล้วเขาก็ทำให้เสร็จเขาทำแล้วเขาไม่มีว่าผัดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเนี่ยสิ่งนี้เป็นลักษณะที่เราสามารถเห็นเราสามารถเรียนรู้ได้นะฮะ ไม่ว่าเราจะทำการงานอะไรนะเป็นงานในโลกหรืองานรับใช้งานอะไรก็ตามเราเห็นว่างานทำแล้วทำให้เสร็จทำแล้วไม่ผัดเอาไว้ไม่ทิ้งเอาไว้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นลักษณะที่ดีนะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเป็น ประสบความสำเร็จได้รวมถึง ทำให้เราเป็นที่ไว้วางใจได้นะเราลองนึกดูถ้าเราให้มอบหมายงาน ให้กับคนไปใช่ไหมแล้วเขา ฝากเขาไปแล้วไม่รู้งานเราจะเสร็จหรือเปล่าหรือเสร็จแล้วจะเสร็จวันไหนก็ไม่รู้กับเราให้กับคนคนหนึ่งที่เรารู้ว่าเฮ้ยเมื่อให้กับคนนี้เขาจะทำอย่างจริงจังเขาจะทำ จนมันเสร็จโดยไม่ได้ว่าให้มันเยินช้าเสียเวลาเนี่ยเราก็จะมีความไว้วางใจให้กับคนที่เป็นคนที่สองถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเหมือนกันถ้าหากว่าเรามีลักษณะท่าทีชีวิตแบบนี้เราก็จะเป็นที่ไว้วางใจ ในสายพระเนตรของพระเจ้าได้นะครับพระองค์ก็จะได้ เราก็จะสามารถทำงานให้กับพระองค์ทำงานยิ่งใหญ่ให้กับพระองค์ได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับพวกเรา ในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็อธิบายนิดนึงนะ อันนี้เล่าละเป็นเกร็ดแล้วไม่เกี่ยวกันกับเนื้อหาพระคัมภีร์ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันกับหลักการละนะเราพระคัมภีร์บอกว่า อับราฮัมใช้ให้ไปหา ภรรยาให้กับบุตรชายจากหมู่ญาติพี่น้องใช่ไหมอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเชื้อสายเขาเกี่ยวพันกันยังไงนะฮะ ก็คือ อับราฮัมเดิมชื่ออับรามใช่ไหมฮะถ้าเราอ่านปฐมกาลบทที่11ย้อนกลับไปเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยอับรามเนี่ยเป็นบุตรของ เทรานะอับรามมีพ่อชื่อเทราแล้วก็พี่น้องของอับรามเนี่ยมีนาโฮแล้วก็ฮารานนะซึ่งต่อมาฮารานเสียชีวิตไปแต่ฮารานมีลูกชื่อโลดโลดก็เลยเป็นหลานของอับราฮัมแล้วก็เดินทางกับอับราฮัมมาด้วยกันใช่ไหมฮะต่อมาก็ไปแยกกันตรง แล้วก็เหตุการณ์โสโดมโกโมราที่เราก็อ่านไปกันมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วมันมีน้องชายของอับรามอีกคนหนึ่งชื่อว่านาโฮนะฮะแล้วก็เป็นนาโฮคนนี้เองนะที่ แต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อมิลคาแล้วก็ มีลูกซึ่งก็คือเรเบคาเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าเรเบคาจริงๆแล้วก็คือหลานของอับราฮัมนั่นแหละนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับโรดด้วยนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับ อิสอัคนะครับและนั่นก็คือ เนื้อหาในพระคัมภีร์วันนี้นะครับที่เราได้อ่านกันไป นะครับ
ที่เราเองได้รวมตัวกันขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำกิจในเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเปลี่ยนแปลงพระองค์ลงมาเป็นเพลิงแห่งความรักเผาจิตใจของเราให้เราสะอาดต่อหน้าต่อพระพักตร์ของพระองค์ ขอให้เราเองนั้นเป็นลูกของพระเจ้าที่ใช้งานได้ที่เราเอง จะไม่ละเลยหรือล้มเลิกหรือ สิ้นหวัง กับงานรับใช้ของเราหรือกับภารกิจที่เราทำหรือกับปัญหาต่างๆในครอบครัวของเราแต่เราจะพึ่งในพระคุณของพระองค์ ที่พระองค์ทรงมีอย่างเหลือล้นบนกางเขนนั้น เพื่อเราที่พระองค์ยอมตายสละจากบัลลังก์ลงมาจากสวรรค์และตายเพื่อเราขออวยพรเช้าวันนี้ที่เราจะออกไปทำงาน ผมเองก็จะต้องไปผ่าตัดแขน หรือว่าบางคนก็ต้องทำกิจธุระต่างๆก็ขอพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ถ้าเราเองดำเนินชีวิตได้ อย่างที่พระเจ้า หรือพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์พอพระทัยขอพระองค์ทรงเจิมเราในเช้าวันนี้ ที่เราเองจะไม่เลยละเลยที่จะไม่ผ่านผู้คนที่จะไม่ประกาศเรื่องราวของพระองค์ให้แก่เขาเหล่านั้นเพื่อให้เขาเองนั้นได้เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ร่วมกับเราและที่จะเป็นประชากรของพระเจ้าร่วมกับเราด้วยพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงเมตตาให้คนที่ท้อแท้สิ้นหวัง หรือคนที่ต้องการกำลังไม่ว่าจะเป็นพระเทพเจ้าอยู่ที่ใดหรือคนที่ยังไม่เชื่อนั้นให้เขาเองได้ยินข่าวประเสริฐแล้วก็เสริมกำลังเขา ให้เขาเองลุกขึ้นมาใหม่ได้อย่างอินทรีย์ ว่าเราทุกคน ที่เราเอง จะสัตย์ซื่อและเชื่อฟังทุกสิ่งที่พระองค์บอกให้เราทำ ลูกอธิษฐานโดยพระอำนาจแห่งกุญแจของพระเยซูคริสต์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน